สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับ เราจะไปหาน้องเจนคนสวยครับผม ไปล่าสมบัติกันเถอะครับผมหมานไม่หมานมาดูกันครับ มีมา สี่ร้อยสิบสาม บาทจัดไปครับผม ห้าสิบบาทก่อนครับผม เออ มาคูณลงมาแล้วบีบเป็นลูกบีบลูกตาเป็นคูณบีบลงมาเลยครับผม อ่ะร้อยหนึ่งเลยดีกว่า เห็นผลน้อย เออ มา บีบลงมาเรื่อยๆ เออบีบมาเป็นสี่ครับผม มาร้อยสี่สิบ อือหือ มา ไหลลงมาเรื่อยๆครับผม มาไปพันห้าครับผม เออ ปิงปิงปิงบีบลงมาร้อยห้าสิบเออ เออสี่สิบห้าบาทเอาหมดแล้วผม โอ้ยพันสองดอกนี้ครับผม ไปเพิ่มดีกว่าครับผม จัดมันเต็มเพดานไปเลยมีสามพันไม่ต้องกลัวครับผม มือ ไหลลงมา เออ ได้ให้ไหมใส่ตัวเดียวให้ไหมโอ้เรียบร้อยครับผม กักกักกักไปครับผมมา สิบหมุนครับ น้องเจนพาเราไป ขุดทองครับผมตอนนี้ เออ อืมร้อยยี่สิบ มาคูณสาม ร้อยแปดสิบครับผม ห้าหมุนร้อยแปดสิบยังไหลมาเรื่อยๆครับผมร้อยแปดสิบ สามร้อยหกสิบรวมครับผม โอ้โห ได้ทุกคุณแต่ไม่มีตัวกระแทกครับผม อันนี้ก็เช่นกันครับผม โอ้โห บีบมาใหญ่เลย ยังได้อยู่ครับสามหมื่นสี่ร้อยโอ้โห ได้อยู่ครับผม อีกหมื่นแปดครับผม มาแล้วครับผมหมื่นห้า แสนสามหมื่นห้าพันบาท โอ้โห สุดยอดครับผม โหมาจนได้ครับผมแสนรวมแล้วแสนแปด แปดหมื่นสามพัน ตาสุดท้ายให้ไหม โอเคครับ พอแค่นี้ดีกว่าครับ ใครอยู่อยู่เลยนะครับ ผมไม่อยู่แล้ว ยอดเราได้หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบสามบาท ตอนนี้เราอยู่ในค่าย เอ ดับเบิลยู แปด นะครับ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อยากหมานอยากปังเข้ามาตำกันเลยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ